สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูณพลล่าบุตรศรีและ KrooBoy Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคุณครูก็จะมาสอนในหัวข้อสนามไฟฟ้าของระบบประจุนะครับที่ผ่านมาเราสามารถที่จะหาสนามไฟฟ้ารอบๆจุดประจุนะครับซึ่งเป็นประจุต้นกำเนิดของสนามไฟฟ้านะครับที่มีเพียงประจุเดียวนะครับในหัวข้อนี้นะครับเราจะเพิ่มเป็นระบบประจุนะครับก็คือมีประจุต้นกำเนิดเนี่ยตั้งแต่สองประจุขึ้นไปนะครับจากภาพนะครับเราจะมีประจุต้นกำเนิดเนี่ยก็คือประจุ คิว หนึ่ง แล้วก็ คิว สอง นะครับ เราต้องการที่จะหาสนามไฟฟ้านะครับณตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งสีเขียวซึ่งเป็นตำแหน่ง P ใหญ่นั่นเองนะครับซึ่งมีระยะห่างจาก คิว หนึ่ง ก็คือ R ห้อย พี หนึ่ง นะครับแล้วก็ระยะห่างจาก คิว สอง ก็คือ R ห้อย พี สอง นั่นเองนะครับณจุดนี้นะครับเราก็จะสามารถที่จะหาสนามไฟฟ้าย่อยได้นะครับก็คือสนามไฟฟ้าที่เกิดจากประจุ คิว หนึ่ง นะครับนั่นก็คือ E ห้อยหนึ่งนะครับแล้วก็สนามไฟฟ้าซึ่งเกิดจากประจุ คิว สอง นะครับก็คือ E ห้อยสอง นั่นเองนะครับนี่คือสนามไฟฟ้าย่อยสองสนามไฟฟ้านะครับเราก็สามารถที่จะหาสนามไฟฟ้าย่อยสองสนามนี้ได้นะครับแล้วก็ทราบทิศทางของสนามไฟฟ้าทั้งสองนี้นะครับ หลังจากที่เราทราบทั้งทิศทางทราบทั้งขนาดของสนามไฟฟ้าย่อยทั้งสองนะครับเราก็สามารถที่จะหา สนามไฟฟ้าลัพธ์ได้นะครับซึ่งสัญลักษณ์ก็คือ E ใหญ่นั่นเองนะครับ ดังนั้นในการหาสนามไฟฟ้าลัพธ์ของอระบบประจุนะครับเราจะต้องหาสนามไฟฟ้าย่อยทั้งหมดที่มีอยู่นะครับแล้วก็เอามารวมกันแบบเวกเตอร์นั่นเองนะครับเพราะว่าสนามไฟฟ้าเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับ ต่อมานะครับมาดูตัวอย่างที่ สิบสามจุดหก นะครับจุดประจุสองและลบสามไมโครคูลอมอยู่ที่ตำแหน่งลบสามนะครับและสองตามลำดับดังรูปนี้นะครับนี่คือประจุสองไมโครคูลอมนะครับอยู่ตำแหน่งลบสามนี่คือประจุลบสามไมโครคูลอมนะครับอยู่ตำแหน่งสองนะครับจงหาสนามไฟฟ้าที่จุดกำเนิดจุดกำเนิดก็คือจุดศูนย์นั่นเองนะครับคือจุดสีแดงตรงนี้นะครับ จากรูปนะครับนี่คือเป็นระบบของประจุไฟฟ้านะครับซึ่งมีประจุต้นกำเนิดทั้งหมดสองประจุนะครับเราต้องการหาสนามไฟฟ้าที่ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งสีแดงนะครับซึ่งเป็นจุดกำเนิดของระบบนั่นเองนะครับ สำหรับสนามไฟฟ้าย่อยสนามแรกนะครับซึ่งเป็นสนามที่เกิดจากประจุสองไมโครคูลอมนะครับคุณครูจะแทนสัญลักษณ์เป็น E ห้อยหนึ่งนะครับนักเรียนสำหรับ E ห้อยหนึ่งนะครับก็จะชี้ไปทางด้านขวามือนะครับ เพราะว่าประจุสองไมโครคูลอมเป็นประจุบวกนะครับสนามไฟฟ้าจะต้องพุ่งออกจากประจุบวกนั่นเองนะครับ ส่วนสนามไฟฟ้า E ห้อยสองนะครับซึ่งเป็นสนามไฟฟ้าของประจุลบสามไมโครคูลอมซึ่งเป็นประจุลบนะครับสนามไฟฟ้า E ห้อยสองนี่ต้องพุ่งเข้านะครับหาประจุลบนะครับอ่า ดังนั้นสนามไฟฟ้าสองสนามนี้นะครับชี้ไปทางด้านขวามือด้วยกันนะครับ เวลาเรานำมารวมเป็นสนามไฟฟ้าลัพธ์นะครับจึงเป็นการรวมแบบเสริมกันนะครับ ในการหาขนาดของสนามไฟฟ้าลัพธ์นะครับจึงนำเอาขนาดของสนามไฟฟ้า E ห้อยหนึ่งนะครับมาบวกกับสนามไฟฟ้า E ห้อยสองนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาทำกันนะครับ เดี๋ยวเรามาหาสนามไฟฟ้า E ห้อยหนึ่งกันก่อนนะครับจากสมการ การหาสนามไฟฟ้านะครับของจุดประจุ E เท่ากับ K Q ใหญ่ส่วนด้วย R ยกกำลังสองนะครับสำหรับ E ห้อยหนึ่งนั้นนะครับ K ก็คือเก้าคูณสิบยกกำลังเก้านะครับ Q ประจุต้นกำเนิดนะครับก็คือสองไมโครคูลอมป์ ส่วนด้วยนะครับ R ก็คือระยะห่างระหว่างจุดที่เราต้องการหาสนามไฟฟ้านะครับกับประจุต้นกำเนิดนะครับก็คือสามเมตรนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็กลายเป็น สามคูณสาม สามคูณสามก็คือเก้าตัดกับเก้านะครับได้นะครับ ดังนั้น E ห้อยหนึ่งจึงเท่ากับสองนะครับคูณสิบยกกำลังสามนั่นเองหน่วยเป็นนิวตันต่อคูลอมป์ ต่อไปนะครับมาหา E ห้อยสองนะครับ E ห้อยสอง เท่ากับ K นะครับเก้าคูณสิบยกกำลังเก้า คูณกับ Q ใหญ่ประจุต้นกำเนิดนะครับก็คือสามไมโครคูลอมป์ ส่วนด้วย ระยะทางนะครับระหว่างประจุต้นกำเนิดกับจุดที่เราต้องการหาค่าสนามไฟฟ้านะครับก็คือสองเมตรนั่นเองนะครับ กลายเป็นสองยกกำลังสองนะครับ ดังนั้นนะครับ เราเอาเก้ามาคูณสามนะครับเป็น ยี่สิบเจ็ด คูณสิบยกกำลังสาม ส่วนด้วยสี่นะครับ เราเอาสี่มาหารยี่สิบเจ็ดนะครับสี่ หก ยี่สิบสี่เศษสาม สามสิบนะครับ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดเศษสอง สี่ ห้า ยี่สิบนะครับคูณสิบยกกำลังสามหน่วยเป็นนิวตันต่อคูลอมป์เช่นเดียวกันกับ อี หนึ่ง นะครับ จากนั้น หาสนามไฟฟ้าลัพธ์นะครับเนื่องจากสนามไฟฟ้าย่อยทั้งสองนะครับมีทิศทางชี้ไปทางด้านขวามือเหมือนกันนะครับดังนั้นเป็นการรวมแบบเสริมกันนะครับแล้วก็เอาค่าขนาดของสนามไฟฟ้านี่มาบวกกันเลยนะครับก็จะได้เป็น แปดจุด เจ็ดห้า คูณสิบยกกำลังสามนิวตันต่อคูลอมป์นั่นเองครับ ส่วนทิศทางของสนามไฟฟ้าลัพธ์นะครับก็จะมีทิศทางชี้ไปทางด้านขวามือนั่นเองนะครับเพราะว่าสนามไฟฟ้าย่อยทั้งสองสนามนี่ชี้ไปทางด้านขวามือเลยนะครับ ต่อมาตัวอย่างที่ สิบสามจุดเจ็ด นะครับ จุดประจุ สอง และลบสามไมโครคูลอมอยู่ที่ตำแหน่งลบสามจุดหก ศูนย์ นะครับ และศูนย์ สี่จุดแปด เมตร ตามลำดับจงหาสนามไฟฟ้าลัพธ์ที่จุดกำเนิดนะครับ ที่จุดนี้นะครับ จุดสีแดงคือจุดกำเนิด ศูนย์ ศูนย์ นั่นเองนะครับ นี่คือประจุ สอง ไมโครคูลอม แล้วก็นี่คือประจุลบสามไมโครคูลอมนะครับ จากระบบประจุนะครับ ก็จะมีสนามไฟฟ้าย่อยอยู่ สอง สนามเช่นเดิมนะครับ สนามไฟฟ้าย่อย E ห้อยหนึ่งนะครับ ชี้ไปทางด้านขวามือนะครับ E ห้อยหนึ่งนี้ก็เป็นสนามไฟฟ้าซึ่งเกิดจากประจุต้นกำเนิด สอง ไมโครคูลอมนะครับ แล้วก็สนามไฟฟ้า E ห้อยสองนะครับ เนื่องจากว่าประจุต้นกำเนิดลบสามไมโครคูลอมเป็นประจุลบนะครับ สนามไฟฟ้า E ห้อยสองต้องชี้พุ่งหาประจุลบนะครับ ดังนั้นในการหาสนามไฟฟ้าลัพธ์นะครับ ที่จุดกำเนิดตรงนี้นะครับ เราจะต้องหาสนามไฟฟ้าย่อยทั้งสองก่อนนะครับ จากนั้นก็มาหาขนาดของสนามไฟฟ้าลัพธ์นะครับ โดยใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสเข้าช่วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะครับ คล้ายๆกับเรื่องกฎของคูลอมที่เราได้เรียนที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่หาขนาดของสนามไฟฟ้าลัพธ์แล้วเราก็จะมาหาทิศทางนะครับที่สนามไฟฟ้าลัพธ์นะครับ กระทำต่อแนวราบนั่นเองนะครับ เราจะมาหามุมเซตานะครับ เราก็จะได้ทั้งขนาดของสนามไฟฟ้าลัพธ์ แล้วก็ทิศทางของสนามไฟฟ้าลัพธ์อ่ะเดี๋ยวเรามาหาขนาดของสนามไฟฟ้า E ห้อยหนึ่งกันก่อนนะครับจากสมการสนามไฟฟ้าเท่ากับ K Q ใหญ่ส่วนด้วย R ยกกำลังสองนะครับ สนามไฟฟ้า E ห้อยหนึ่งนะครับ จึงเท่ากับ เก้า คูณ สิบ ยกกำลังเก้านะครับ แล้วก็ สอง ไมโครคูลอมนั่นเอง ส่วนด้วย R ระยะทางระหว่างจุดสีแดงจุดกำเนิดนะครับ จนถึงประจุนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง เมตร สอง เมตร สาม เมตรนะครับ ก็คือ สามจุดหก เมตรนั่นเองนะครับ เป็น สามจุดหก คูณ สามจุดหก เรานำ เก้า กับ สามจุดหก ตัดกันนะครับ เก้า หนึ่ง เป็น เก้า แล้วก็ตัวนี้ เก้า สี่ สาม หก ก็เป็น ศูนย์จุดสี่ นั่นเองนะครับ จากนั้นนำ สอง กับ ศูนย์จุดสี่ นะครับ มาตัดกันนะครับ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสอง นะครับ ดังนั้น E ห้อยหนึ่งจึงเท่ากับ หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังสาม ส่วนด้วย ศูนย์จุดสอง คูณกับ สามจุดหก นะครับ เอา ศูนย์จุดสอง คูณกับ สามจุดหก นะครับ สามสิบหก คูณ สอง เป็น เจ็ดสิบสอง นะครับ จุดทศนิยม สอง ตำแหน่งก็เป็น ศูนย์จุดเจ็ดสอง นั่นเองนะครับ ดังนั้น E ห้อยหนึ่งจึงเท่ากับ สิบ ยกกำลังสาม ส่วนด้วย ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับ ต่อไปเราจะทำการหารนะครับเราต้อง เปลี่ยน ศูนย์จุดเจ็ดสอง ให้กลายเป็นจำนวนเต็มก่อนนะครับดังนั้น e ห้อยหนึ่ง จะได้เท่ากับเราเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวามือสองตำแหน่งนะครับ ข้างบนนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยนะครับก็คือเปลี่ยนจากหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับคูณสิบยกกำลังสาม ส่วนด้วยเจ็ดสิบสอง ก่อนที่เราจะทำการหารนะครับเราทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อน เอาสองมาหารทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ ข้างบนก็จะเป็นห้าสิบนะครับส่วนข้างล่างก็จะเป็น สามสิบหกนั่นเองนะครับ สามารถเอาสองมาหารทั้งข้างบนและข้างล่างได้นะครับ ยี่สิบห้า แล้วก็ สอง คูณหนึ่งเป็นสอง สอง แปด สิบหกนะครับ อ่ะก็ทำเศษส่วนอย่างต่ำได้เท่านี้นะครับดังนั้น ก็จะกลายเป็นยี่สิบห้าส่วนด้วยสิบแปดนะครับคูณกับสิบยกกำลังสามนั่นเอง เราทำการหารยาวนะครับ สิบแปดเป็นตัวหารนะครับแล้วก็ยี่สิบห้าเป็นตัวตั้งสิบแปด หนึ่งเป็นสิบแปดนะครับลบกันเหลือเจ็ด ใส่จุดทศนิยมชักส่งลงมาเป็นเจ็ดสิบนะครับ อ่าสิบแปดเราประมาณเป็นยี่สิบนะครับก็ยี่สิบคูณสามเป็นหกสิบนะครับ แปด สาม ยี่สิบสี่ทดสอง หนึ่ง สามเป็นสามเป็นสี่เป็นห้านะครับ ลบกันเหลือ อ่าสิบหก สิบหกน้อยกว่าสิบแปดก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ชักส่งลงมาเป็นหนึ่งร้อยหกสิบ ยี่สิบคูณแปดนะครับแปด แปด หกสิบสี่ทดหก หนึ่งคูณแปดเป็นแปดบวกหกเป็น สิบสี่นะครับก็เหลือ สิบหก นะครับก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าสิบหกน้อยกว่าสิบแปดนะครับ ต่อไปทศนิยมตำแหน่งที่สามชักส่งลงมาเป็นหนึ่งร้อยหกสิบก็เป็นแปดเช่นเดิมนะครับ ดังนั้น เราประมาณทศนิยมสองตำแหน่งก็ต้องปัดขึ้นนะครับเป็น หนึ่งจุดสามเก้า นั่นเองนะครับ อี หนึ่ง จึงเท่ากับ หนึ่งจุดสามเก้า คูณสิบยกกำลังสามครับ จากนั้นนะครับเรามาหาค่า e ห้อยสองนะครับซึ่งชี้ขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะครับ e ห้อยสอง e ห้อยสองเท่ากับเก้าคูณสิบยกกำลังเก้านะครับแล้วก็ Q ประจุต้นกำเนิดของ e ห้อยสองก็คือสามไมโครคูลอมป์ ส่วนด้วยระยะทางนะครับอ่าก็ดูจากกราฟแล้วครับสอง สี่ อ่า สี่จุดแปดนั่นเองนะครับ ก็เป็น สี่จุดแปด คูณ สี่จุดแปด จากนั้นนำสามนะครับมาหารทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดหก นะครับนี้เช่นเดียวกันนะครับสามคูณสามเป็นเก้าอันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดหก นะครับ ดังนั้น e ห้อยสองจึงเท่ากับ สามคูณสิบยกกำลังสาม ส่วนด้วย หนึ่งจุดหก คูณ หนึ่งจุดหก นะครับ สิบหกคูณสิบหกนะครับหก หก สาม หกทดสาม หก หนึ่งเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้านะครับแล้วก็อันนี้คือสิบหก หก สิบห้าทดหนึ่งเป็นสองร้อยห้าสิบหกนะครับ ก็เป็น สองจุดห้าหก นะครับเพราะว่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคูณกันกลายเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ จากนั้นเราจะนำสามมาหารด้วย สองจุดห้าหก นะครับต้องทำ สองจุดห้าหก ให้กลายเป็นจำนวนเต็มโดยการเลื่อนจุดไปทางขวามือสองตำแหน่งนะครับก็จะได้เป็น e ห้อยสอง เท่ากับ สามร้อยนะครับ คูณกับสิบยกกำลังสาม ส่วนด้วย สองร้อยห้าสิบหกนั่นเองนะครับ ทำเป็นเศษส่วนยังต่ำเอาสองมาหารทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ ก็สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่ สอง แปด สิบหกนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเอาสองมาหารอีกนะครับทั้งข้างบนและก็ข้างล่างนะครับสองเป็นเจ็ดสิบห้านะครับตัวข้างล่างก็จะเป็นสอง หก สิบสอง สอง สี่เป็นแปดนะครับอ่า ก็จะได้เป็น e ห้อยสองเท่ากับ เจ็ดสิบห้าคูณสิบยกกำลังสามส่วนด้วยหกสิบสี่นะครับ เราสามารถที่จะเอาสี่มาหารได้ทั้งบนและก็ข้างล่างนะครับ ก็หารนะครับ สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ หก ยี่สิบสี่นะครับอันนี้ก็สี่ หนึ่งเป็นสี่เศษสาม สามสิบห้า สี่ แปด สามสิบสองเศษสาม สามสิบนะครับ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดเศษสอง ยี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบนะครับ จากนั้น สามารถหารต่อได้อีกนะครับคุณครูก็จะเอาสองมาหารแล้วกันนะครับทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับสอง แปด สิบหกนะครับ สอง เก้า สิบแปด สอง สามเป็นหก สอง เจ็ด สิบสี่นะครับแล้วก็สอง ห้าเป็นสิบนะครับ สุดท้ายเอาแปดมาหารนะครับ เก้าจุดสามเจ็ดห้า นะครับแปด หนึ่งเป็นแปด แปด หนึ่งเป็นแปดนะครับเศษหนึ่ง สิบสาม แปด หนึ่งเป็นแปดนะครับเศษห้า ห้าสิบเจ็ดนะครับ แปด เจ็ด ห้าสิบหกเศษหนึ่ง สิบห้านะครับ แปด หนึ่งเป็นแปดนะครับ ก็เศษเจ็ดนะครับเจ็ดสิบนะครับแปดคูณแปดเป็นหกสิบสี่นะครับอ่ะเราทำการหารเพียงแค่นี้ก็พอนะครับเพราะว่าเราต้องการทศนิยมแค่สองตำแหน่งนะครับ หนึ่งก็ไม่เป็นการปัดเจ็ดขึ้นนะครับดังนั้น e ห้อยสองจึงประมาณเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด คูณสิบยกกำลังสามนั่นเองครับ จากนั้นมาหาขนาดของเอ่อสนามไฟฟ้าลัพธ์กันนะครับก็สนามไฟฟ้าลัพธ์ก็จะมีทิศทางชี้ลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับก็จะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับซึ่งด้านนี้เนี่ยยาวเป็น อี สอง นะครับแล้วก็ด้านนี้ยาวเป็น e ห้อยหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งเราทราบแล้วนะครับว่า e ห้อยหนึ่งเนี่ยมีขนาดเป็น หนึ่งจุดสามเก้า คูณ สิบ ยกกำลังสามนะครับแล้วก็ e ห้อยสองมีขนาดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังสามนะครับดังนั้นจากทฤษฎี ปีทาโกรัสนะครับ เราจะได้เป็น e ยกกำลังสองเท่ากับ e ห้อยหนึ่งยกกำลังสองนะครับก็คือ หนึ่งจุดสามเก้า คูณ สิบ ยกกำลังสามนะครับทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วก็บวกกับ e ห้อยสองยกกำลังสองนะครับคือ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังสามนะครับทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองนะครับ ดังนั้น e จึงเท่ากับ square root อ่ะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ หนึ่งจุดสามเก้า ยกกำลังสองนะครับ หนึ่งจุดสามเก้า คูณ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าสาม หนึ่ง จุดเก้าสาม คูณ สิบ ยกกำลังสาม ยกกำลังสองก็กลายเป็น สิบ ยกกำลังหกนะครับ แล้วก็บวกกับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ยกกำลังสอง เท่ากับ หนึ่ง จุด สามเจ็ด นะครับแล้วก็คูณ สิบ ยกกำลังหก ดังนั้น e จึงเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าสาม บวกกับ หนึ่งจุดสามเจ็ด นะครับใช้คุณสมบัติการแจกแจงนะครับ อ่า หนึ่งจุดเก้าสาม บวกกับ หนึ่งจุดสามเจ็ด นะครับก็จะได้เป็น สามบวกเจ็ด เป็น สิบ นะครับทดหนึ่งนะครับหนึ่งบวกเก้าเป็น สิบ บวกสามเป็น สิบสาม ทดหนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็น สอง เป็น สาม นะครับ สามจุดสามศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังหกนะครับ อ่า e เท่ากับ square root สามจุดสามศูนย์ คูณกับ square root สิบ ยกกำลังหกนั่นเองนะครับ square root สิบ ยกกำลังหกก็คือ สิบ ยกกำลังสามนะครับส่วน square root สามจุดสามศูนย์ นะครับขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขนะครับ square root สามจุดสามศูนย์ นะครับ อ่าก็จะได้เป็น หนึ่งจุดแปดสอง นะครับ e จึงเท่ากับ หนึ่งจุดแปดสอง คูณ สิบ ยกกำลังสาม นิวตันต่อคูลอมนั่นเองนะครับ จากนั้นเรามาหามุมเซตานะครับซึ่งเป็นมุมที่สนามไฟฟ้าลับนะครับกระทำต่อแนวราบนั่นเองนะครับอ่าเราก็จะใช้ tan เซตาในการหานะครับ tan เซตานะครับก็คือด้านนี้หารด้วยด้านนี้นะครับ อี สอง หารด้วย อี หนึ่ง นะครับ อี สอง ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด คูณสิบยกกำลังสามนะครับ E ห้อยหนึ่งก็คือ หนึ่งจุดสามเก้า คูณสิบยกกำลังสามนะครับ สิบยกกำลังสามตัดกันนะครับก็จะเหลือ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด หารด้วย หนึ่งจุดสามเก้า นะครับครูขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด หารด้วย หนึ่งจุดสามเก้า นะครับ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุด แปดสี่ ดังนั้น เซตาจึงเท่ากับ arctan ของ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับ เซตาได้เท่ากับ arctan ของ ศูนย์ จุดแปดสี่ นะครับ ได้เท่ากับ สี่สิบ จุดศูนย์สาม องศานั่นเองนะครับ ดังนั้นสำหรับตัวอย่างนี้นะครับเราก็จะได้คำตอบแล้วนะครับก็คือสนามไฟฟ้าลัพธ์นะครับมีขนาดเป็น หนึ่งจุดแปดสอง คูณสิบยกกำลังสาม นิวตันต่อคูลอมบ์ ส่วนมุมนะครับที่สนามไฟฟ้าลัพธ์กระทำต่อแนวนอนนะครับหรือว่าแนวราบนะครับก็จะมีค่าเป็น สี่สิบจุดศูนย์สาม องศานั่นเองนะครับ